เฮ้ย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 
ตัดสินกินเงิน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเฮ้ย จะไปไหน
มึงแต่ง มึงแต่งตัวไปไหนเนี่ย มึงรีบกลับบ้านเหรอ
ครูกะปิไงไม่ได้ดูเหรอ เฮ้ย
สงบสติอารมณ์หน่อย
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดูแลหน่อย
อย่ามาโดนตัวผม
เจ้าหน้าที่
สงบสติอารมณ์หน่อย
เดี๋ยวหัวขาด มึงพูดอะไรเดี๋ยวหัวขาด
ไม่ต้องถ่าย กูไล่กันอยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวให้เกียรติสถานที่ด้วย คุณต้องให้เกียรติสถานที่ครับ
จะเข้าห้องน้ำเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
ฮะ เดี๋ยว
ดูด้วยดูกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
มึงพูด เดี๋ยวหัวขาดมึงพูดได้ยังไงมึงพูดไม่ได้
ตัดสินกินเงิน
เอ้ยเดี๋ยวหัวขาด
เฮ้ย เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดูแลก่อน
นู่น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 
หัวขาดก็ดีดีคนจะได้ตีหัวไม่ถูก
เอ้ย รางวัลมา
เฮ้ยอย่าคุณจะไปไหน
ผมเอ้าผมจะไปเข้าห้องน้ำผมผม
มัน ไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ
จะไปเข้าห้องน้ำ
เข้าไม่ได้
จะให้ผมฉี่ตรงนี้เหรอ
ผมบอกเข้าไม่ได้ยังไงเข้าไม่ได้ครับ
เราผมทำไมอะทำไมอะ
คุณ
ทำไม ทำไมทำไมผมจะเข้าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่เข้าไม่ได้
สองสองมาตรฐานเหรอ
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลมอบให้กับหนุ่มกรรชัย
เอ้ย
กูถามจริงๆนะมึงไปเอาชุดมาจากไหนเนี่ย
หยิบได้เลย
เมื่อหัวค่ำกู กูยังหาไม่เจอเลย
วันนี้กูเสือกใส่เสื้อดำมาด้วย
ดูแลลูกด้วยอย่าให้วุ่นวาย
เดี๋ยวออกพยานอะไรเนี่ย
ใจเย็น เออพยายามพยายามพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหพยานมันแต่งตัวมาน่ากลัวจังเลย พยานมึงมาจากช่องไหนเนี่ย
นะ อะไรนะ
มาจากช่องไหนเนี่ย
ช่องน้อยแต่พอตัวครับ
ดูดู
เขาเรียกเขาเรียก
เพิ่งคุยกันเมื่อวานเลยมุก
ออกอากาศที่ไหนเนี่ย
เออรอสักครู่พระเจ้าค่ะ
รอคู่ครับ
เออ
ฉากเสียงครับตรงนี้
เสียงอะไรวะ
เออไม่ได้ใช้อาวุธสักหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสี่ยงตรงไหนวะ ไม่มีมีดมีปืนไม่เสี่ยงหรอก
มึงคอยดูได้เลยพวกนี้ฉากนี้เต็มหน้า ติ๊กต็อก แน่กูบอกเลย
แล้ว
สร้างไวรัลทุกวัน
แล้วกูจะกล้าใส่หมวกกูไหมเนี่ย เดี๋ยวก็จำผิดคนไหมเนี่ย
นี่ เราไม่เล่นเองซะด้วยให้กูเล่น งามไส้
คุณครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับรอสักครู่พระเจ้าค่ะ
โอ้ยมันเสียเวลานะ
แต่เราวีใจเย็นก่อน
อีกุนิด
เกือบสืบสวนทวนความดู
เดี๋ยวเราจะลองสืบสวนดู
ก่อนพระเจ้าค่ะ
โอ้โหน้องเบล เราลืมนึกไปเลย
ครับ
วันนี้ไลฟ์สดเรากล้องสามตัวเลย ไอ้เต๋ามึงชัดคนเดียวนะ
ก็
อะไร มึงพูดอะไร
ปัด
ศิลปินท่านอื่นก็เล่นดีครับถ่ายคนอื่นบ้าง
ยังไงมึงยังไง
แล้วยังไงอ่ะ
เนี่ยมึง
เย็นๆก็เฮ้ยมันเป็นพยานมันจะจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อลองฆ่ามาสักคนไม่ตายก็ติดคุก
เอ้ย ต้องรอดสิวะ
โอ้สบายแล้วก็สนุก
พร้อมไหม
พร้อม
อ่ะเข้าไป เออไปไป หืม เฮ้ยผงมึงทำอะไรอ่ะ
ฮะ เขาเรียกตวาดป่าหิมพานต์กันพมา
นี่เวรเฮ้ยไปไปไป
เสียเวลานะ
เอ้ยไปไหนอะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
อะไรของมึงวะ
จนได้
ฮะ
ห้องน้ำห้องท่ามีไม่เข้าอ่ะ
เขาพี่แม่ผมเข้าอ่ะผมก็ต้องฉี่ข้างนี้แหละ
คิดว่าที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนล่ะ
นี่ไม่ใช่สอนอ
เอ่อสนาว
ไม่อะไรสนาวของมึง
ตบดิ
โอ้ย ที่ไม่ต้องเยอะแยะไม่เดินวะ
อันนี้ใช่สนทองหยิบไหมครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ ตัดแคบนะครับ มึงไม่ต้องมาใกล้กู เฮ้ยใครเนี่ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อ้าว มึงเฮ้ยไอ้นี่คนที่อยู่ในวันเกิดเหตุมึงพูดสมรู้ร่วมคิดไอ้แสงระวีจับตัว
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่านะเว้ย
ทำไม
ถ้าเกิดใครทำกิริยาไม่น่าไว้วางใจแล้วล่ะก็
ลิ้น
ใครทำกิริยาไม่น่าไว้วางใจแล้วก็กูจะถือว่าบุคคลผู้นั้นจะพยายามฆ่าพยานปิดปาก
บาทมันเอากฎหมายมาพูดมาขู่ผู้เจ้าข้า
นี่พอมึงแต่งตัวแบบนี้แล้วมึงเล่นทางกฎหมายเหรอ
ทำไมครับ
มึงเนี่ยอยู่ในคืนวันนั้นเป็นผู้ต้องหา ผู้ก่อเหตุร่วมพยายามฆ่าและหนีการจับกุม
อ๋อกระหม่อมฉันสมรู้ร่วมคิดกับฆ่าคนตาย
เออ
หนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ใช่
เพราะอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอจับตัวเองไปติดคุกสามเดือน
นะ มันมีที่ไหนกันล่ะผู้ก่อเหตุจะมาสั่งตัวเองจำคุกมันต้องมีการเข้ากระบวนการให้ศาลตัดสินอย่างน้อยๆเนี่ยให้เขาไต่สวนทวนพยานก็จะได้รู้ว่าผิดจริงหรือไม่จริง
อืมกระหม่อมฉันไม่ยอมให้ใครมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันหรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไม
ว่าถ้าเกิดคนอื่นมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันเดี๋ยวคนอื่นก็กินเงินเรา
เฮ้ย
มึงว่าใครเนี่ย
ใครตัดสินคดีของไอ้แผนน่ะ
ก็กูพระเจ้าเสือไทย
ก็พงมันเนี่ยกินเงิน
อ้าว
ผม
มึงมาว่ากูได้ยังไงเนี่ย
อ้าวก็พงรู้ได้ยังไงว่าไอ้แผนเป็นคนผิดอ่ะ
ก็กูเห็นน่ะ
เห็นได้ไง
ไปไหน
ไปรับรางวัลสิ
เดินทั้งคืนเลยนะพี่หนุ่ม
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะฟังมันก่อนพระเจ้าค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยเสียเวลาเว้ย
แล้วเมื่อกี้มึงมารับทำไมอ่ะ
กูรับเสร็จแล้วเนี่ย
อ้าว
นี่แสดงว่ามึง จะมาเนี่ยมาทำอะไร
อ้าวก็บอกจะมาเป็นพยานให้กับนายแผนพระเจ้าค่ะ
จะมาเป็นพยาน
ใช่
เฮ้ย มึงแน่เหรอวะที่มึงจะมาเป็นพยานเนี่ย
ก็ลองดูได้พระเจ้าค่ะ
งั้นกูจะลองกับมึงสักตั้งหนึ่ง
มาเลย
มึงชื่ออะไร
ชื่อผมพระเจ้าค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านสร้างสามเรือน
พ่อล่ะ
ไม่มี
แม่
ตายแล้ว
เมีย
ยังไม่เคยตกถึงท้องเลย
เออ
ใครเข้ามากินเมียกัน
เออเขามีกันยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยมีเหมือนกันเนี่ย
ยังไม่เคยอีกเหรอ
ใช่
จนป่านนี้แล้วนะ กระต่ายมีกี่ขา
สองขาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้พง กระต่ายนี่มีสี่ขา กระต่ายที่ไหนมีสองขาวะ
กระต่ายขูดมะพร้าวในครัวยังไงเรา
กูถามเนี่ยกูหมายถึงกระต่ายที่มีสี่ขาที่อยู่ในป่า
ฮะ
ไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าวที่อยู่ในครัว
อ๋อแล้วถ้าเกิดกำลังฉันไปตอบกระต่ายที่อยู่ในป่าแล้วพระองค์แกล้งออกคำถามกระต่ายขูดมะพร้าวในครัวว่าไงล่ะ <laughs> อย่าเหลี่ยมกันนักอย่าเหลี่ยมกันนัก อืม
ก็ตายหมู่มึงไง
ไอ้นี่เล่นด้วยยาก ลักษณะมันหัวแหลม
มันจะแหลมแต่หัวอย่างอื่นก็แหลมด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
สายตาสายตา
อ้าว ได้ ถ้ามึงแน่จริง ถ้าอย่างนั้นมึงเล่าเรื่องในคืนวันเกิดเหตุทั้งหมดมา โดยที่กูพระเจ้าเสือ ไม่ต้อง
ไม่ต้องซัก
เออ
โดนสองขาเข้าไปไม่ซักเลยไง
นี่
มึงนี่เถียงจริงเลยกูกูเกลียดชุดมึงมึงเปลี่ยนชุดไป
ดีๆเว้ย
อะ
ไม่ชอบชุดนี้
แล้วจะมาเสียเวลาเปลี่ยนทำไมล่ะเราเสียเวลาใส่ชุดนี้มาแล้วอะ
อ๋อ
ขอเดชะ
เออ
กระหม่อมฉันจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดโดยที่พระองค์ไม่ต้องซัก
เออ
วันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทงลอยกระทงเนี่ยเป็นงานประจำเดือน
เฮ้ย ผิดแล้ว
ประจำเดือน
ประจำปี
ประจำเดือน
ประจำปี
ลอยกระทงลอยเดือนไหน
เดือนสิบสอง
เดือนสิบลอยไหม
ไม่ลอย
สิบเอ็ดลอยไหม
ไม่ลอย
ก็เป็นงานประจำเดือนสิบสอง
ก็ถูก
กระหม่อมฉันได้ลาพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงานแล้วหม่อมฉันรู้ข่าวมาว่าองค์พระเจ้าโสไทยเนี่ยเสด็จเป็นประธานในงานเพื่อจะเอาใบตองลงไปแช่น้ำ
ก็ถูก เออ
เดี๋ยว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  มึงมั่วอีกแล้ว
มั่วอะไร
พระเจ้าเสือไทยเสด็จเป็นประธานไปลอยกระทง
กระทงทำจากอะไร
ใบตอง
ลอยไปแล้วเก็บขึ้นมาไหม
ไม่เก็บ
อ่ะมันก็แช่อยู่ในน้ำนั่นแหละ
ชงเลย
หม่อมฉันได้ลาพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงานนะไปในระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะโอ๊ยกูไม่ยอมมันตกกระโปรงกูทำไมโอ๊ยไอ้ชาติชั่วไอ้ชาติเลวมึงน่ะมันเลวมึงน่ะมันคนชั่วมึงน่ะไว้ใจไม่ได้เฮ้ยกูไม่ยอมมันจะแต่เช้าเช้าเนี่ยมึงปลุกกูมาทำไมตอนเช้าเช้ามึง ปลุกกูมาทำไมไอ้เบลกูเดี๋ยวลูกตื่น
โอ้ยบ้า
เลือกใครวะเฮ้ย
ที่มึงพูดนะเรื่องเมียกูเรื่องผาย
มีเช้าเช้าเดี๋ยวลูกตื่นด้วย
กูก็ปลุกมันไป ส่งลูก
แล้วเดี๋ยวลูกตื่นคืออะไร
ปลุกไปส่งลูก
สัญญาณขาดเลย
มันได้เรียนเสียงตรงนั้นจึงวิ่งบอกไอ้แผนว่าเฮ้ยไอ้แผนเสียงผู้หญิงนี่หว่าไอ้แผนบอกเออเราสองคนวิ่งไปดูกันไหมไอ้แผนบอกเออเราสองคนก็วิ่ง
เฮ้ยไอ้ไอ้ออกพยา
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
ไอ้แสงระวีไปจับตัวมัน
เฮ้ยมึงหยุดเลย
เออ
ไอ้ยังไงเนี่ยออกพยา
เดี๋ยวมันมามัน
มันหนีไปแล้วเนี่ย
กูบอกให้มึงหยุด
คงจะ
มันผู้ต้องหาเนี่ย
ไง
ไม่ไม่หนีแน่เดี๋ยวมันมาพี่เจ้าค่ะ
นี่นี่
พยายามฆ่าเนี่ยไอ้แสงระวี
เปล่าเปล่าไอ้ผงไอ้เวนไปเลยไอ้ผง
ไม่น่า